เต่างอยเราคอยอายเต่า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 งอยแต่เราจะมากำจัดขนเต่าของเรา สาวเต่างอยเราคอยอายเต่างอยเราคอยอายเต่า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 งอยโอ้ยไม่ใช่นะคะนี่กีกี้เองไม่ใช่จินตลาไม่ใช่เต่างอยค่ะแต่เราจะมาก่อนอื่นสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ kkdกีกี้เดฟก่อนนะคะวันนี้เราจะมาจัดการเต่างอยกันค่ะเต่าที่มีขนนั่นเองค่ะไม่ใช่เต่างอยเพลงจินตลาแต่อย่างใดนะคะแต่เราจะมากำจัดขนเต่าของเราค่ะเพื่อนๆนี่คือขนที่แบบเอ่อมันเกิดขึ้นมาหลังจากที่เราแว็กไปแล้วเดือนครึ่งเนาะเดือนครึ่งนะคะทุกคนขนก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะเราก็จะมาแว็กขนอันนี้แว็กไปแล้วนิดนึงนะคะนึกได้อยากอยากอยากเป็นน้องจินค่ะอยากอยากเป็นน้องจินตลาอยากเป็นน้องจินตลาค่ะต้องขอโทษพี่จินตลาด้วยนะคะที่ลอกเลียนแบบพี่จินตลาแต่ว่าเออกิกกี้หาได้แค่สีชมพูนะคะก็เลยเป็นวิกสีชมพูนะคะ cover เต่างอยที่ UK นะคะพี่จินถ้าแวะมาเจอคลิปนี้นะคะมากำจัดขนเต่าด้วยกันค่ะเรามาเริ่มกันกำจัดขนเต่าด้วยกันเลยค่ะวิธีกำจัดขนเต่าก็ง่ายๆนะคะ เพียงเรามีน้ำแว็กซ์นี่นะคะนี่คือน้ำแว็กซ์ของกิกกี้อาจจะสีเข้มหน่อยเพราะว่ามันทำไฟแรงแล้วก็เอ่อเกือบไหม้เกือบไหม้ค่ะทุกคนแล้วก็มีผ้าแว็กซ์นะคะก็คือเราไปตัดมาใช้เองนั่นเองค่ะเป็นผ้าที่เราตัดจากเสื้อเชิ้ตของเรานะคะพอตัดเสร็จกิกกี้มีมีวิธีแบบประหยัดนะคะหลังจากเราใช้นี้เสร็จเราก็ไปล้างด้วยน้ำร้อนนะคะแล้วก็ผึ่งให้แห้งเอากลับมาใช้ใหม่ได้แต่ก่อนกิกกี้เอาทิ้งหมดเลยก็คือเออเสียดายมากเดี๋ยวเรามาดูวิธีง่ายๆกันค่ะสำหรับอ่า beginning สำหรับ beginner เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นแว็กซ์ขนครั้งแรกก็มาดูการแว็กซ์ขนเต่าคลิปนี้ได้นะคะกิกกี้จะบอกละเอียดเลยทำตามได้ง่ายสามารถทำได้เองแล้วก็ ประหยัดแล้วก็ดูแลตัวเองได้ด้วยจักรแลก็ขาวขึ้นหนึ่งเบอร์ด้วยนะคะแต่ก่อนกิกกี้ยอมรับว่าจักรแลดำค่ะตอนนี้ก็มีขาวขึ้นนิดหน่อยเพราะว่ามันผลัดเพลเซล มันผลัดเซลล์ผิวเก่าเราเพราะว่ามะนาวนะคะช่วยผลัดเพล ผลัดเซลล์ผิวเก่าเราอะไรเนี่ยนะคะเราไปดูวิธีการทำง่ายๆกันเลยค่ะวิธีการทำก็อยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะไปติดตามได้หรือถ้าใครหาไม่เจอกิกกี้จะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างได้นะคะฝากเพื่อนๆก่อนที่จะไปดูไปชมนะคะหรือว่าชมจบแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกีกี้เดฟด้วยนะคะจะสรรหาสิ่งดีๆดูแลตัวเองความสนุกสนานมาฝากเพื่อนๆค่ะไปดูวิธีทำกันค่ะ
นี่ก็คือขนนะขนขน
เออเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะคะ เราก็เอาน้ำแว็กซ์เราขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะทำไปตามขนนะคะ ทาน้ำแว็กซ์ไปตามขนให้เขาอุ่นๆก่อนนะคะ หอมให้เขาอุ่นๆก่อนนะคะ ก็ทาไปตามรอยขน อู้ร้อน นะคะ มันก็จะอุ่นๆ
เอาผ้าปิดลงไปนะคะ แล้วก็รีดให้เรียบติดแนบกับผิวเราเลยนะคะ รอให้เขาแห้งนิดนึงค่ะ แล้วก็ดึงย้อนขนขึ้นมานะคะ
ขนมันน้อยลงเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เราแว็กซ์บ่อยค่ะ กีกี้แว็กมาแว็กด้วยตัวเองมาตั้งแต่รู้สูตรมาก็ทำได้มาเป็นปีแล้วนะคะ ก็ทำได้มาเป็นปีแล้วก็เลยขนมันก็เลยขึ้นช้าแล้วก็ขึ้นกระหล่มกระเหล่มนะคะ
ทาลงไปตามรอยขนนะคะ ขนไปทางไหนก็ทาลูบไปทางนั้นนะคะ ขนชี้ลงก็ทาลง ขนชี้ขึ้นก็ทาขึ้นนะคะ ตามรากขนนะคะ เสร็จแล้วก็แปะผ้าค่ะ
แปะลงไปเลยนะคะ แปะลงไปตัวดึงนะคะ หนึ่ง สอง สามนะ ขนเขาก็จะหลุดออกมาเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ การทำความสะอาดหลังจากที่เราแว็กซ์ขนหมดแล้วนะคะ ก็นำสำลีไปชุบน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดคราบของเอ่อน้ำน้ำแว็กซ์ของเราออกนะคะ ทำความสะอาดให้หมด แล้วก็อันนี้ขั้นตอนจบสุดท้ายก็คือชุบน้ำเย็นนะคะ หรือว่าจะใช้ น้ำแข็งหรืออะไรก็ได้นะคะ เย็นๆมาปิดรูขุมขนเพื่อที่ไม่ให้มันใหญ่นะคะ
เท่านี้เพื่อนๆก็จะได้รักแร้ที่ไม่มีขน ก็จะได้ กำจัดถอนรากถอนโคนไปแบบง่ายๆกับการ wax homemade นะคะ กีกี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะน้องจินหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กีกี้เนี่ยด้วยจ้าจินตะแหล <laughs> จินตลาค่ะ ข้อเสียก็คือระวังความร้อนในน้ำแว็กซ์เรานะคะ บางทีมันร้อนเกินไป มันทำให้รักแร้เราเป็นแผลผุพองได้นะคะ ต้องควรระวังนะคะ เทสที่หลังมือก่อน ก่อนที่จะมาใช้ก็ได้ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ บางคนอาจจะไม่ชอบความ ความเจ็บ แต่ว่ากิกกี้ว่ามันไม่เจ็บนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจคลิปนี้นะคะ จินตลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ